สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่กับ ร้านยโสแซ่บนัวครับผม
จัดขึ้นบ่ถือจัด
นี่ครับป้ายหน้าร้านนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเนื้อสดๆครับ นะครับ ที่ร้านก็มีหลายอย่างนะครับ เป็นจิ้มจุ่มเป็น ลาบ ต้ม ก้อย ทุกอย่างครับเนื้อย่างลิ้นย่างครับ ส้มตำตำมะฮุ่งก็มีครับ นี่ครับ พิกัดหลังบิ๊กซีรัชดานะครับ ที่รัชดาอยู่ซอยชานเมืองครับ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ด ลาบเฮ็ดต้มกันนะครับ มีลาบมีต้มมีอ่อมมีทุกอย่างครับ อันนี้จะเป็นลาบยโสของแท้ครับ มาจากอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น ต้มเดือด ก็จะต้มไว้ก่อน หน้านี้เรียบร้อยครับ เราละสิบอันนี้สิประกอบกับ สิเอาต้มมาอุ่นแล้วก็ ลงรสอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นะครับเขาจะต้มไว้เรียบร้อยก่อนให้มันเปื่อยครับ ไว้แซ่บๆ บรรยากาศทั่วๆนะครับ
นี่ต่อที่ดูเด้อ
ว่า อ้าวเจ๊เดี๋ยวบอกเลยว่าไปติดที่ตลาดก่อน
อ๋อ
ตัวไอ้ก่อน ไอ้ว่าเงียบ
พวกตัวมาแล้วเปลี่ยนรถ
รถอาทิตย์ก็เต็มไป เรื่องทางงานเดี๋ยวไม่นานมาก
นี่ครับบรรยากาศครับ การเฮ็ดลาบเฮ็ดต้มครับ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อย่างนะครับ โซนนี้ก็จะเป็น ตำบังฮงนะครับ มี ตำบังฮงตำแตง มีหลากหลายตำครับ ครับ
โอ้ยไปตำสมที่แรกเลยว่ะ ตำมาแถมหนึ่งแค่คมหนึ่งนะ
นี่ครับเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับ เอาเบิ่งใกล้ๆเลยครับ นี่ครับการเฮ็ดต้ม นี่ครับวิธีการเฮ็ดต้ม อันนี้นะจะเป็น น้ำตกนะครับ น้ำตกเนื้อ อันนี้จะเป็นต้มนะครับ
โอ้เดี๋ยวก็ใส่ยาก
นี่เอานี่
ยากหรอก
นะครับวิธีการเฮ็ดง่ายๆครับ
ต้ม
น้ำซุปนะครับอันนี้
นี่ครับ อันนี้ต้มแซ่บครับต้มแซ่บกลมๆครับ
บ่มาบอก
เรียกว่าได้เที่ยวอะไร
วันนี้พาพี่น้องมาเบิ้ง ร้านลาบกันนะครับ ลาบยโสแซ่บนัวครับ ลาบยโสของแท้ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศในร้าน ใครอยู่ใกล้ก็แวะมาชมมาชิมกันได้ครับ
ไหว้ต้มน้ำยากับชั่ว
ลาบยโสของแท้ครับ
เนี่ยเนาะ
นี่ครับให้เบิ่งวิธีบรรยา วิธีการเฮ็ดนะครับ นี่ครับบรรยากาศสดๆเลยครับ นี่ครับการเฮ็ดลาบขมๆครับ กับสไตล์ลาบยโสของแท้ครับพี่น้อง เนื้อสดๆเลยครับ ครับก็จะมีเนื้อมีตับ มีเป็นผักเลี้ยว แล้วก็ ก็สิใส่เลือดนำครับ เรียบร้อยครับวิธีการเฮ็ดง่ายครับเรียบร้อยแล้วครับ การเฮ็ดลาบผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ทั่วไปนะครับร้านลาบยโสครับร้านลาบ ของแท้จากคนยโสของแท้เลยครับ จากอำเภอกุดชุ่มจังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปทางใดก็ฝากติดตาม ต่อไปนะครับ
มีต้มแซ่บกระดูกมาใหม่เด้อ
ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ